จังหวัดกาญจนบุรีจัดประชุมทบทวนแผนงานโครงการภายใต้แผนพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษและแผนแม่บทบ้านพุน้ำร้อน วันที่ 20 มิถุนายน 2566 เวลา 13:30 น.ณ ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายวุฒิพงษ์ สุภัควนิช หัวหน้าสำนักงานจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมระดมความคิดเห็นเพื่อทบทวนแผนงานโครงการภายใต้แผนพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษบ้านพุน้ำร้อน พร้อมด้วย ดร.จิตภินันท์ วงขันธ์ และอาจารย์ศิวะ หงส์นภา อาจารย์ที่ปรึกษาร่วมกับผู้แทนส่วนราชการโดยจังหวัดกาญจนบุรีได้ดำเนินการจัดทำเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีระยะ 20 ปี พุทธศักราช 2566 ถึง พุทธศักราช 2585 โดยมีแผนการดำเนินงานที่สำคัญในห้วงระยะเวลา 5 ปีแรก พุทธศักราช 2566 ถึง พุทธศักราช 2570 ที่เป็นแผนงานพัฒนาการท่องเที่ยวสู่ระดับสากลได้แก่การขับเคลื่อนแผนแม่บทการพัฒนาพื้นที่บ้านพุน้ำร้อน ซึ่งจะต้องทบทวนโครงการที่จำเป็นต้องผลักดันตามแผนการดำเนินงานที่สำคัญ และเพื่อให้เกิดความก้าวหน้าตามแผนการดำเนินงานที่สำคัญของเป้าหมาย การพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีระยะ 20 ปี และเกิดการพัฒนาในมิติด้านเศรษฐกิจ การค้าชายแดนและการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งจะส่งผลให้พื้นที่บ้านพุน้ำร้อนมีศักยภาพเป็นพื้นที่ทางธุรกิจของจังหวัดกาญจนบุรีการจัดทำแผนแม่บทฉบับนี้เป็นหนึ่งในแผนแม่บทเพื่อการพัฒนาตามที่กำหนดไว้ในแผนรองรับการพัฒนาเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษกาญจนบุรี ประกอบด้วยแผนแม่บทเพื่อการพัฒนาบ้านพุน้ำร้อน แผนแม่บทเพื่อการพัฒนาแก่งเซียน และบ้านเก่าส่วนที่เหลือจัดให้มีคณะทำงานขับเคลื่อนแผนที่มีหน้าที่รับผิดชอบเฉพาะทางในด้านนี้อย่างเต็มเวลาจะมีการวางแผนการพัฒนาเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษกาญจนบุรีจากส่วนกลางและแผนดังกล่าวยังเป็นแผนที่ไม่ครบถ้วนทั้งในแง่ของมิติเป้าหมายการพัฒนา มิติการรองรับผลของการพัฒนา มิติขององค์ประกอบ ผู้เล่นที่เกี่ยวข้อง มิติของพื้นที่ที่ยังไม่ครอบคลุม และปัจจุบันได้กลายเป็นแผนที่ไม่ทันสมัย เนื่องจากบริบทแวดล้อมทางด้านเศรษฐกิจและการเมือง ทั้งในประเทศไทย ประเทศเพื่อนได้เปลี่ยนแปลงไป อีกทั้งยังมีปัญหาในเรื่องการขับเคลื่อน การเตรียมความพร้อม การแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆ อีกจำนวนมาก จึงมีความจำเป็นที่จังหวัดกาญจนบุรีจะต้องจัดทำแผนรองรับ เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษกาญจนบุรี เพื่อเตรียมความพร้อมในระยะยาวให้กับการพัฒนาของพื้นที่ อัปเดตโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง มอเตอร์เวย์ M81 บางใหญ่กาญจนบุรี ซึ่งเป็นหนึ่งโครงการที่สำคัญ และมีความจำเป็นเร่งด่วนบรรจุอยู่ในแผนมาตรการเร่งการลงทุน Action Plan ของกระทรวงคมนาคม และมาตรการเร่งรัดโครงการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐ หรือ PPP Fast Track ของกระทรวงการคลัง เพื่อเร่งรัดการลงทุนโครงการขนาดใหญ่ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมโดยเร็ว ล่าสุดการก่อสร้างมีความคืบหน้า 1.83% ข้อมูลณวันที่ 20 มิถุนายน 2566 โครงการดังกล่าวมีระยะทาง 96 กิโลเมตร ผ่าน 4 จังหวัดได้แก่ กรุงเทพมหานคร นนทบุรี นครปฐม และกาญจนบุรี ซึ่งทำให้การเดินทางจากกรุงเทพและปริมณฑลไปยังภาคตะวันตกของประเทศสะดวกยิ่งขึ้น และเตรียมเปิดให้ประชาชนทดลองใช้บริการฟรี 3 เดือน คาดว่าจะเริ่มเปิดงานให้ใช้งานช่วงต้นปี 2568